ช่อง Tam Jai To Day บทที่1177จากไป ชินเหมยรีบพูดทันทีคุณไม่เป็นอะไรก็ดีแล้ว พวกเราอยู่ตรงนี้นานแล้ว เสี่ยวหยุนสิ่งของที่อยู่ในจี้หยกคือของที่คุณอยากได้ใช่ไหม ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆพวกเราก็รีบออกไปกันเถอะ ถ้าออกไปสายกว่านี้ฉันกลัวว่าจะปิดบังความลับไม่อยู่ หลินหยุนพยักหน้าและพูดโอเคนะฉิน ตอนนี้พวกเราออกไปกันเถอะ ขณะพูดทั้งสามคนก็เดินออกจากห้องลับ และกลับมาที่หอเก้าชั้น หลินหยุนพูดนะฉินถ้างั้นฉันขอลาก่อนนะ เขาพลิกฝ่ามือขึ้นมาก็มีขวดยานัดหยกปรากฏขึ้น หลินหยุนพูดอีกครั้งฉันไม่รู้ว่าจะให้อะไรเป็นการขอบคุณนี่คือยายั้งอายุ2 เม็ด ก็ถือว่ามันเป็นคำขอบคุณนะฉินจากฉันละกัน ฉินเหมยรีบพูดทันทีเสี่ยวหยุนคุณจะจากไปแล้วเหรอ หลินหยุนพยักหน้าและพูดฉันอยู่ที่นี่มานานพอสมควรแล้ว มันถึงเวลาที่ฉันควรจากไปแล้ว ขอบคุณน้าฉินมากๆที่ดูแลฉันในช่วงเวลาที่ผ่านมา น้าฉินโปรดวางใจสำนักสุริยันกับวิหารผนึกวิญญาณฉันจะไม่ให้พวกเขามาหาเรื่องตระกูลฉินอย่างแน่นอน เมื่อพูดจบเขาก็เคลื่อนไหวร่างกายและหายไปทันที เมื่อเห็นหลินหยุนจากไปแล้วซิงเฟยที่อยู่ข้างๆรีบพูดทันทีเด็กโง่ ฉันก็ต้องไปแล้วนะ หลังจากสิ้นเสียงพูดเธอก็หายไปทันที ชินเหมยอึ้งไปเลย จากนั้นเธอก็นึกอะไรบางอย่างออก เธอรีบเก็บขวดยานัดหยกจากนั้นก็เดินออกจากหอเก้าชั้นทันที หลังจากหลินหยุนออกจากตระกูลฉินแล้วเขาก็ออกจากเมืองมี่หยุนอย่างรวดเร็ว เขามาถึงเมืองมี่หยุนและรออยู่ที่นี่ตั้งนานแต่ครั้งนี้เขาไม่ได้มาเสียเที่ยวจริงๆหลินหยุนบินอยู่กลางอากาศผ่านไปไม่นานด้านหลังของเขาก็มีพลังบางอย่างไล่ตามมา หลังจากมองแล้วหลินหยุนก็หยุดทันที ผ่านไปไม่นานซิงเฟยก็มาถึงด้านหน้าของเขา คุณไล่ตามฉันมาต้องการอะไร หลินหยุนมองดูอีกฝ่ายและถามด้วยน้ำเสียงเบาๆสำหรับซิงเฟยนั้นเธอเป็นคนที่น่าเคารพและไม่ควรอยู่ใกล้ด้วย เพราะผู้หญิงคนนี้นิสัยแย่มากๆแต่การมาตระกูลฉินในครั้งนี้อีกฝ่ายได้ช่วยเหลือตัวเองไว้มาก เมื่อซิงเฟยได้ยินคำพูดเหล่านี้เธอพูดด้วยท่าทางที่เป็นธรรมชาติฉันรู้สึกว่าคุณน่าสงสัยมากๆดังนั้นฉันก็เลยตัดสินใจที่จะตามคุณไปด้วย หลินหยุนหมดคำพูดเลยฉันน่าสงสัยตรงไหน ซิงเฟยพูดคุณน่าสงสัยไปหมดยังไงซะฉันก็ตัดสินใจที่จะตามคุณไปด้วย คุณอย่าคิดว่าจะหนีไปจากฉันได้ง่ายๆนิสัยของเธอเป็นแบบนี้มาโดยตลอดอยากทำอะไรก็ทำไม่เคยมีใครสามารถเปลี่ยนความคิดของเธอได้เลย หลินหยุนไม่อยากมีเรื่องเกี่ยวข้องกับเธออีก เขาขมวดคิ้วและพูดห้ามไล่ตามฉันเด็ดขาด เมื่อพูดจบเขาก็จากไปทันที ซิงเฟยเปล่งเสียไม่พอใจออกมาจากนั้นก็ไล่ตามไปทันที อย่างไรก็ตามหลินหยุนเคลื่อนไหวรวดเร็วมากๆทำให้เธอไม่สามารถไล่ตามทัน พลังและความแข็งแกร่งของทั้งสองคนต่างกันมากๆถึงแม้ซิงเฟยจะปลดปล่อยพลังทั้งหมดของตัวเองออกมาแต่เธอก็ไม่สามารถไล่ตามหลินหยุนได้ทันเลย ผ่านไปครึ่งวัน หลินหยุนบินลงมาจากท้องฟ้าไปที่ลำธารแห่งหนึ่ง หลังจากแสงสีเขียวปรากฏเย่เยว่าก็เดินออกมาจากจี้หยก เมื่อมองเห็นเย่เยว่าสายตาของหลินหยุนก็เต็มไปด้วยความรัก เขาดึงเธอเข้ามากอดและอยู่ในอ้อมอกอย่างเบาๆหลินหยุนพูดอย่างอ่อนโยนร่างแยกนี้ของคุณเหลืออายุไขไม่มากแล้ว ถ้าให้ดีที่สุดคุณไม่ควรออกมาด้านนอก เย่เยว่าพยักหน้าและพูดฉันอยากออกมาเจอคุณคุณกำลังจะไปที่ไหนเหรอ หลินหยุนพูดฉันจะไปจัดการปัญหากับสำนักแห่งหนึ่งที่ชื่อว่าสำนักสุริยัน เนื่องจากตระกูลฉินเคยช่วยเหลือฉันถ้าไม่มีพวกเธอ ฉันก็คงหาคุณไม่เจอ ดังนั้นฉันจะไม่ยอมให้พวกเขาได้รับอันตราย เย่เยว่าขมวดคิ้วทันทีและพูดด้วยน้ำเสียงตำหนิคุณจะไปฆ่าคนอีกแล้วใช่ไหม เย่เยว่าเป็นคนที่ใจดีมากๆชาติที่แล้วเธอและหลินหยุนออกเดินทางไปด้วยกันถ้าจะพูดเรื่องที่เธอไม่พอใจหลินหยุนที่สุดเรื่องนั้นก็คือเธอไม่ชอบให้หลินหยุนฆ่าคน ถึงแม้ศัตรูของพวกเขาจะเป็นคนชั่วมากๆเธอก็ไม่อยากให้หลินหยุนลงมือสังหารอีกฝ่าย แต่นิสัยของหลินหยุนตรงกันข้ามกับเธอเลยเขาไม่ได้เป็นคนที่ชอบหาเรื่องแต่ถ้ามีคนมาหาเรื่องเขาก่อนเขาก็จะสังหารคนคนนั้นทันที หลินหยุนลูบสัมผัสเส้นผมของเย่เยว่าด้วยความรักเขาไม่ได้ยินเย่เยว่าพูดบ่นตัวเองแบบนี้มานานมากแล้ว ฉันไม่ทำอย่างนั้นอยู่แล้ว ขอแค่พวกเขาไม่ลงมือทำร้ายตระกูลฉินก็พอ เย่เยว่ายกมือขึ้นมาและจิ้มไปที่หน้าผากของหลินหยุนและพูดทำอย่างนี้ก็ถูกแล้วไม่ใช่เอะอะอะไรก็ลงมือฆ่าล้างไปหมด มันเป็นเรื่องที่ไม่ดีเลย หลินหยุนยิ้มและพยักหน้าฉันรู้แล้วถ้าไม่จำเป็นจริงๆฉันก็จะไม่ลงมือ ทั้งสองคนพูดคุยกันได้ไม่กี่ประโยค หลินหยุนก็บอกให้เย่เยว่ากลับเข้าไปในจี้หยก ในขณะที่เขากำลังจะเดินทางไปทิศเหนือ ซิงเฟยก็ไล่ตามมาจนทัน ไม่รอให้หลินหยุนเอ่ยปากพูดซิงเฟยก็รีบพูดขึ้นมาทันทีหลินหยุนฉันคิดว่าก่อนหน้านี้ท่าทางที่คุณปฏิบัติต่อสำนักสุริยันวิหารผนึกวิญญาณและยังมีท่านเท่ายันด้วยคุณไม่เพียงไม่รู้จักพวกเขาแต่คุณไม่รู้เรื่องราวต่างๆในโลกคุณชางด้วยใช่ไหม เมื่อได้ยินคำพูดเหล่านี้ดวงตาของหลินหยุนเป็นประกายทันทีเขาพูดเบาๆคุณพูดต่อสิ ซิงเฟยพูดอย่างภาคภูมิใจฉันรู้เรื่องพวกนี้อยู่แล้วถ้าคุณให้ฉันตามไปด้วย ฉันจะช่วยคุณได้มากเลยเรื่องอื่นไม่ต้องพูดถึงแต่ในโลกคุณชางมีเรื่องราวน้อยมากๆที่ฉันไม่รู้ คุณอยากรู้อะไร ฉันสามารถตอบคุณได้ทั้งหมด ฉันก็เหมือนสารานุกรม ยังมีอะไรอีกเรื่อง ฉันยังเป็นผู้หญิงที่สวยและเซ็กซี่มากๆถ้าฉันเดินไปพร้อมกับคุณคุณจะได้รับความสนใจมากๆเช่นกัน แค่สองเรื่องนี้คุณก็ไม่ควรพูดปฏิเสธ สำหรับเรื่องที่เธอพูดว่าตัวเองสวยมากๆนั้นเรื่องนี้หลินหยุนไม่ได้สนใจอยู่แล้ว สำหรับหน้าตาของซิงเฟยก็ถือได้ว่าเป็นสาวงาม พูดได้เลยว่าเธอสวยเหมือนนางฟ้า แค่มองฉินเหมยก็รู้แล้ว เพราะเธอคือน้าหญิงร่วมสายเลือดของฉินเหมย แต่นางฟ้าอย่างเธอถ้าให้ดีที่สุด เธอไม่ควรเอ่ยปากพูด ทุกอย่างจะถูกเปิดเผยเมื่อเธอเอ่ยปากพูด มีอีกเรื่องหนึ่งถึงแม้เธอจะสวยมากๆแต่หลินหยุนไม่ได้สนใจเธอเลย ในหัวใจของเขา เย่เยว่าคือภรรยาที่สวยที่สุดในโลก อย่างไรก็ตาม เรื่องแรกที่เธอพูดออกมานั้นหลินหยุนให้ความสนใจมากๆ เนื่องจากเขาไม่ค่อยเข้าใจโลกคุณชางเลย ถ้ามีซิงเฟยอยู่ข้างๆและสามารถถามเธอได้ตลอดเวลามันก็เป็นทางเลือกที่ไม่เลวเหมือนกัน เมื่อคิดถึงเรื่องนี้หลินหยุนก็เอ่ยปากพูดเบาๆโอเคฉันอนุญาตให้คุณเดินตามฉันได้แต่ว่า ข้อ1ห้ามพูดมาก ข้อ2ห้ามหาเรื่องเดือดร้อนมาให้ฉัน ถ้าคุณตกลงก็เดินตามฉันได้ ถ้าคุณไม่ตกลงก็ห้ามตามฉันมาเด็ดขาด เมื่อได้ยินหลินหยุนพูดแบบนี้ทำให้ซิงเฟยดีใจขึ้นมาทันทีเธอไม่มีเหตุผลที่ต้องพูดปฏิเสธ ตอนนี้เธอรีบพยักหน้าหลายๆครั้งทันทีและพูดฉันตกลงฉันตกลงทั้งหมดฮ่าฮ่าฮ่าคุณโปรดวางใจฉันไม่หาเรื่องเดือดร้อนมาให้คุณอยู่แล้ว หลินหยุนพยักหน้าถ้าเป็นแบบนี้ก็ดีแล้ว ตอนนี้ฉันจะไปที่สำนักสุริยัน คุณน่าจะรู้ตำแหน่งของสำนักสุริยันใช่ไหม เขารู้คร่าวๆเท่านั้นว่าสำนักสุริยันอยู่ทางทิศเหนือของเมืองมี่หยุน แต่ตำแหน่งที่แท้จริงอยู่ตรงไหนนั้นเขาไม่รู้เลย ซิงเฟยรีบพูดทันทีเรื่องนี้ฉันรู้อยู่แล้วเดินทางไปทิศเหนืออีก700กิโลเมตรจะมีเมืองสุริยันทางทิศเหนือที่อยู่ห่างจากเมืองสุริยันไม่ถึง100กิโลเมตรก็คือเขาสุริยันตำแหน่งของสำนักสุริยันก็ตั้งอยู่บนเขาสุริยัน หลินหยุนพยักหน้าและพูดถ้าเป็นอย่างนี้พวกเราก็ออกเดินทางกันเถอะ ขณะพูดเขาก็ใช้มือจับไหล่ของซิงเฟยเอาไว้และบินขึ้นไปบนท้องฟ้าทันที เช้าวันรุ่งขึ้น มีเมืองที่ใหญ่กว่าเมืองมี่หยุนค่อยๆปรากฏอยู่ด้านหน้าของพวกเขาสองคน หลินหยุนบินลงมาจากท้องฟ้าและยืนอยู่นอกเมือง ทั้งสองคนเดินเท้าเข้าไปในเมือง ซิงเฟยรู้สึกไม่พอใจทันทีและพูดครั้งหน้าคุณจับฉันเบาๆหน่อยได้ไหม ฉันไม่ได้เป็นผู้ชายหนังหนานะ ทำไมคุณต้องจับฉันเหมือนลูกไก่และบินอยู่บนท้องฟ้าด้วย หลินหยุนไม่ได้สนใจเธอเขาทำเหมือนไม่ได้ยินและเดินเข้าเมืองอย่างช้าๆช่อง Tam Jai To Day บทที่1178หาสมบัติ หลังจากเดินได้สักพักซิงเฟยก็ดึงไหล่ของหลินหยุนไว้ทันที เธอรีบพูดคุณจะไปหาเรื่องสำนักสุริยันจริงๆเหรอ หลินหยุนส่ายหัวและพูดอย่างเบาๆไม่ไป ซิงเฟยถอนหายใจลึกๆเธอตบหน้าอกตัวเองเบาๆไม่ไปก็ดีแล้ว ฉันคิดว่าคุณจะไปหาเรื่องพวกเขาจริงๆไม่จริง ถ้าคุณไม่ไปหาเรื่องสำนักสุริยันแล้วก่อนหน้านี้คุณถามสำนักสุริยันจากฉันทำไม คุณมาที่นี่ทำไม หลินหยุนเดินไปด้วยและพูดไปด้วยไม่มีอะไร ซิงเฟยรีบวิ่งขึ้นไปอยู่ด้านหน้าของหลินหยุนและหยุดเขาเอาไว้ ฉันจะบอกคุณเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องเล็กๆเลยคุณอย่าทำอะไรบุ่มบ่ามจนต้องเอาชีวิตไปแลกเลย คุณคิดว่าตัวเองสังหารผู้อาวุโสใหญ่ของสำนักสุริยันไปแล้วคุณก็สามารถเหยียบสำนักสุริยันไว้ใต้เท้าตัวเองเหรอ ถ้าคุณคิดอย่างนั้นจริงๆคุณก็ห่างจากความตายไม่ไกลแล้ว เฮ้คุณฟังคำพูดของฉันอยู่หรือเปล่า หลินหยุนพูดเบาๆคุณคิดว่าฉันไม่ประมาณตนเหมือนเอาไข่ไปกระแทกหินใช่ไหม ซิงเฟยเปล่งเสียงไม่พอใจออกมาและพูดไม่ใช่เหรอ ฉันจะบอกให้คุณทราบเจ้าสำนักสองคนของสำนักสุริยัน เจ้าสำนักใหญ่ชื่อชิวหลงเก็บตัวฝึกฝนตลอดเวลาเขาแข็งแกร่งแค่ไหนไม่มีใครสามารถรู้ได้ เจ้าสำนักรองชื่อซ่านเต้าเมื่อหลายสิบปีก่อน เขาก็เป็นยอดฝีมือถึงแดนยาทองระดับ5แล้ว ชิวหลงคนนั้นต้องแข็งแกร่งกว่าซ่านเต้าอย่างแน่นอน คุณสังหารผู้อาวุโสสองคนของสำนักเขาตอนนี้ยังมาหาเรื่องถึงสำนักเขาอีก ผลที่จะตามมานั้นยากที่จะคาดเดาได้ เมื่อหลินหยุนได้ยินคำพูดเหล่านี้ดวงตาของเปล่งประกายทันที ยอดฝีมือแดนยาทองระดับ5เหรอ แข็งแกร่งจริงๆอย่างไรก็ตามเขาไม่ได้ตั้งใจจะไปต่อสู้กับอีกฝ่ายอยู่แล้ว ขอเพียงอีกฝ่ายรับปากว่าจะไม่ไปหาเรื่องตระกูลฉินก็พอแล้ว เมื่อคิดถึงเรื่องนี้หลินหยุนก็ไม่ได้พูดอะไรออกมาเขายังคงเดินไปยังเมืองสุริยันอย่างช้าๆซิงเฟยรีบเดินตามเขาทันที เมืองสุริยันไม่เพียงใหญ่กว่าเมืองมิหยุนแต่มันยังดูเจริญรุ่งเรืองมากกว่าเมืองมิหยุนด้วย ขณะเดินอยู่ซิงเฟยก็อธิบายให้หลินหยุนฟังเมืองสุริยันถูกสร้างขึ้นโดยสำนักสุริยันสำหรับทรัพยากรส่วนใหญ่ที่อยู่รอบๆเมืองสุริยันทั้งหมดจะเป็นของสำนักสุริยัน แต่ภายในตัวเมืองก็มีตระกูลอื่นๆที่มีอิทธิพลอยู่ด้วย ผู้มีอิทธิพลอันดับหนึ่งก็คือหอไปเต้า เรื่องนี้คุณก็น่าจะรู้จักตอนที่คุณอยู่เมืองมิหยุน ทั่วทั้งโลกคุณชางพวกเขาเป็นองค์กรค้าขายที่ลึกลับมากๆและใหญ่มากๆด้วย นั่นก็คือหอไปเต้า นอกจากหอไปเต้าแล้วตระกูลที่เหลือก็มีความสัมพันธ์ต่างๆกับสำนักสุริยันด้วย อย่างเช่นตระกูลฉิวที่มีความเกี่ยวข้องกับเจ้าสำนักใหญ่ตระกูลซ่านที่มีความเกี่ยวข้องกับเจ้าสำนักรองและตระกูลจงที่มีความเกี่ยวข้องกับผู้อาวุโสใหญ่ที่โดนคุณสังหารไปแล้ว ถ้าให้ดีคุณต้องระมัดระวังตัวหน่อยถ้าคุณไปเจอคนของตระกูลเหล่านี้และโดนอีกฝ่ายล่วงรู้ว่าคุณเป็นหลินหยุนคุณต้องแย่แน่ๆหลินหยุนได้ยินซิงเฟยอธิบายเรื่องต่างๆแล้วทำให้ดวงตาของเขาเปล่งประกายทันที เขาเปลี่ยนแปลงมุมมองที่ตัวเองมีต่อซิงเฟยทันที ซิงเฟยพูดอย่างภาคภูมิใจเรื่องพวกนี้ไม่เท่าไหร่เลย มันเป็นแค่เรื่องเล็กๆเท่านั้น ฉันในฐานะจอมยุทธหญิงอันดับหนึ่งของโลกคุณชางทำให้ฉันรู้เรื่องของโลกคุณชางเป็นอย่างดี เธอเริ่มคุยโมโอ้อวดอีกแล้ว หลินหยุนไม่อยากสนใจเธออีก เขารีบเดินไปข้างหน้าทันที เขาหาโรงเตี๊ยมสำหรับนักบำเพ็ญเซียนแห่งหนึ่งแล้วเข้าพัก หลินหยุนไม่ได้รีบร้อนหลังจากเข้าห้องพักแล้วเขาก็สร้างค่ายกลรวมพลังขึ้นมาและนั่งลงด้านในและเขาก็เริ่มฝึกฝนทันที แดนยาทองมี9ชั้น 1ชั้นคือ1ระดับ ตอนนี้เขาอยู่ในระดับ1เท่านั้น กำลังสร้างหลักฐานของแดนยาทอง ตอนนี้เขาหาร่างแยกของเย่เยว่าเจอแล้วแต่ตอนนี้เขายังไม่รู้ว่าร่างจริงของเย่เยว่าอยู่ที่ไหนทำให้หลินหยุนรู้สึกกดดันและต้องฝึกฝนให้ตัวเองแข็งแกร่งมากขึ้นเร็วๆเขาต้องฝึกฝนพลังให้เพิ่มขึ้นโดยเร็วที่สุดเขาถึงจะสามารถออกจากโลกมนุษย์เพื่อไปตามหาร่างจริงของเย่เยว่า ใช้หินสังเวยจิตสร้างหลักฐานแดนยาทองสิ่งที่ดีที่สุดก็คือมันสามารถใช้สมบัติทั่วฟ้าดินของธาตุต่างๆอันไหนก็ได้มาสร้างหลักฐาน แต่สมบัติทั่วฟ้าดินนั้นหายากมากๆไม่รู้จริงๆว่าในโลกคุณชางจะหาสมบัติทั่วฟ้าดินเจอไหม เมื่อคิดถึงเรื่องนี้ทำให้หลินหยุนหยุดการฝึกฝนทันทีเขาหยิบกระดาษและพู่กันออกมาและเขียนชื่อสมบัติทั่วฟ้าดินหลายร้อยอย่างออกมา จากนั้นเขาก็ไปที่ห้องพักของซิงเฟย เมื่อมองเห็นหลินหยุนเปิดประตูเข้ามาเดิมทีซิงเฟยนั่งแช่เท้าอยู่ปลายเตียงจู่ๆเธอก็กลิ้งขึ้นไปบนเตียงทันที จากนั้นก็รีบดึงผ้าห่มมาปิดร่างกายของเธอทันที เธอรู้สึกตกใจมากๆและมองหลินหยุนแล้วพูดคุณห้ามเข้ามานะคุณคิดจะทำอะไรฉันขอเตือนคุณฉันมีพลังที่แข็งแกร่งมากๆไอ้ลามกอย่างคุณอย่าคิดไม่ซื่อเด็ดขาดมิฉะนั้นฉันจะไม่เกรงใจแล้วนะ หลินหยุนหมดคำพูดทันทีและเขาก็จ้องเขม็งไปที่เธอ จากนั้นเขาก็ดีดนิ้วกระดาษที่อยู่ในมือก็ปลิวไปอยู่ด้านหน้าของซิงเฟยทันที คุณลองดูสิชื่อของสิ่งของที่เขียนอยู่ในกระดาษคุณเคยได้ยินมาบ้างไหม มันคืออะไรเหรอ ซิงเฟยอึ้งไปชั่วครู่จากนั้นก็ยื่นมือออกไปจับกระดาษใบนั้น ด้านบนมีชื่อของสิ่งของมากมาย แต่เธอไม่เคยได้ยินชื่อพวกนี้มาก่อนเลย คุณเขียนอะไรกันแน่ ฉันไม่เคยได้ยินสิ่งของที่อยู่ในกระดาษแม้แต่อย่างเดียวเลย ของพวกนี้คือสมบัติทั่วฟ้าดินเหรอ หลินหยุนถอนหายใจและรู้สึกผิดหวังใช่แล้ว มันคือสมบัติทั่วฟ้าดินที่ล้ำค่ามากๆเมื่อซิงเฟยได้ยินคำพูดเหล่านี้เธอรีบดูกระดาษอีกครั้งและพูดด้วยความสงสัยเป็นไปได้ยังไงถ้าเป็นสมบัติทั่วฟ้าดินทำไมฉันถึงไม่เคยได้ยินแม้แต่อันเดียว หลินหยุนอึ้งไปเลย สายตาของเขาเปล่งประกายอีกครั้งและพูดถ้างั้นคุณรู้ไหมว่าในโลกคุณชางมีสมบัติทั่วฟ้าดินอะไรบ้าง ซิงเฟยครุ่นคิดชั่วครู่และพูดฉันรู้มาบ้างเหมือนกันอย่างเช่นเส้นปราณดินแก้ว7สมบัติที่อยู่ในใต้ดินของสำนักชีซาน มีตำนานเล่าว่าเส้นปราณดินอันนี้มีแก้วสารจริงด้วย ยังมีวิหารผนึกวิญญาณด้วยว่ากันว่าประมุขคนแรกขององค์กรนี้เขาคือลูกศิษย์โง่ๆที่ถูกขับไล่ออกมาจากสำนักเต๋าแห่งหนึ่ง จากนั้นเขาก็เข้าไปในหุบเขากันวิญญาณโดยบังเอิญ ในหุบเขากันวิญญาณมีสารจริงวิญญาณดำทำให้ประมุขคนแรกใช้สารจริงวิญญาณดำในการฝึกฝนจนกลายเป็นยอดฝีมือที่ไร้กาจมากๆดังนั้นสารจริงวิญญาณดำก็คือหนึ่งในสมบัติทั่วฟ้าดินที่ล้ำค่ามากๆของโลกคุนชาง เมื่อหลินหยุนได้ยินคำพูดเหล่านี้ทำให้เขาครุ่นคิดทันที แก้วสารจริงกับสารจริงวิญญาณดำเหรอ สิ่งของสองอย่างนี้ก็ถือได้ว่าเป็นสมบัติทั่วฟ้าดินเหมือนกัน นอกจากว่ามันจะเป็นสารจริงล้ำเลิศเท่านั้น ไม่งั้นมันก็คงไม่ใช่สมบัติทั่วฟ้าดินที่เขาต้องการ หลินหยุนส่ายหัวและพูดอย่างเบาๆตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปคุณช่วยอธิบายสมบัติทั่วฟ้าดินของโลกคุณชางทั้งหมดที่คุณรู้ให้ฉันฟังหน่อย ซิงเฟยพูดด้วยความสงสัยคุณจะหาสมบัติทั่วฟ้าดินเหรอ วิธีค้นหาแบบนี้ของคุณมันไม่โอเคเลย ถึงแม้ตอนนี้โลกคุณชางจะสมบัติทั่วฟ้าดินเหลืออยู่บ้าง แต่ของพวกนี้ก็โดนสำนักที่แข็งแกร่งต่างๆเอาไปหมดแล้ว สำหรับสมบัติทั่วฟ้าดินที่ไม่เคยปรากฏตัวคุณอย่าไปคิดถึงมันเลย ถึงแม้คุณจะรู้ว่ามันอยู่ไหนคุณจะสามารถเอามาครอบครองได้เหรอ ยิ่งไปกว่านั้นทำไมตอนนี้คุณหาสมบัติทั่วฟ้าดินเยอะขนาดนั้นด้วย ซิงเฟยไม่เข้าใจจริงๆในความคิดของเธอหลินหยุนได้เข้าสู่แดนยาทองแล้ว ถึงแม้จะต้องสร้างหลักฐาน9ชั้นให้สำเร็จแต่ก็ไม่ควรใช้สมบัติทั่วฟ้าดินที่แตกต่างกันขนาดนี้ เพราะไม่เคยมีใครใช้สมบัติทั่วฟ้าดินมาสร้างแดนยาทอง ถึงแม้สมบัติทั่วฟ้าดินมีจะธาตุที่เหมือนกันอยู่แต่จะหาธาตุที่เหมือนกันเยอะขนาดนั้นจากไหน สิ่งที่เธอไม่รู้ก็คือยาทองของหลินหยุนนั้นคือยาทองระดับเทพและใช้หินสังเวยจิตในการสร้างหลักฐานแดนยาทอง มันไม่จำเป็นต้องใช้ธาตุเดียวกันเลย หลินหยุนไม่ได้พูดอะไรมากเขาหันหลังและเดินกลับไปห้องพักของตัวเองทันที หลังจากแสงปรากฏเย่เยว่าก็เดินออกมาจากจี้หยกอีกครั้ง ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Tam Jai To Day นะคะ